เอายัง ไป กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะฮะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ แบล็คฟ็อก มีสินค้าดีๆอีกแล้วนะฮะมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับวันนี้เอาใจสายชิงหลิวนะครับด้วยชิงหลิวตัวนี้เลย Blue Monkey คันชิงหลิว Blue Monkey นะครับเป็นคันชิงหลิวที่มีความแข็งระดับ เจ็ด เอช นะครับตัวคันนะครับเป็นสีฟ้านะครับตัดด้วยสีทองแบบนี้เลยนี่แล้วดูลายของเขานะครับ นี่เป็นคาร์บอนสวยๆนะฮะ ด้ามจะเป็นสีฟ้าขาวแล้วก็ทองนะครับดู สวยงามนะฮะท่อนปลายเหมือนกันนะฮะสีฟ้าขาว จุกเป็นสีทองแล้วนี่เลย Blue Monkey จุกสีทองนะฮะ ตัวนี้นะฮะจะมีทั้งหมดด้วยกันห้าระยะก็คือ สองเจ็ด สามหก สี่ห้า ห้าสี่ และก็บิ๊กบึ้ม หกสาม ในแพ็คของเขานะครับจะมาพร้อมด้วยนี่เลยถุงผ้า แบบนิ่มนะฮะนี่ เนื้อนิ่มเลย พกพาง่าย และที่สำคัญ แหวนกันลื่นนะฮะ สำหรับวางที่วางคันนี่แถมมาให้ด้วยสีทองเรามาดูปลายนะฮะ ปลายของเขา แน่นอนฮะ ปลายไหม นี่มองเห็นไหมสวย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแบงก์กัน ปุ๊บปุ๊บ ว้าว นี่นะฮะ เป็นไงหนาไหม แบงค์หนามากนะฮะแต่แบงค์หนามาก คันตัวนี้นะจุดเด่นของเขาคือน้ำหนักเบา มาก นะฮะแล้วก็ power lift สูงงัดปลาสนุกนะฮะเหมาะสำหรับทั้งสายธรรมชาติแล้วก็สายแข่งนี่โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้เลยหกสามเนี่ย งัดสุดยอดมาก เพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูการเทสกันดีกว่าไม่ใช่ใครที่ไหน เดี๋ยวน้าตู่งัดให้ดู ไป นี่นะฮะ มาแล้วฮะน้าตู่ ส่งเหยื่อไปแล้วโอ้โหดูครับ ส่งเหยื่อได้ไกลมากนะ วาง นี่นะครับตัวคันสวยนะฮะสีนี้ ต้องมีต้องมี งัดแล้วโอ้โห โอ้ดูความโค้งงอเขาครับ อึ๊บ อือหือ ปลาใหญ่แน่นอนฮะ โอ้โหต้องลุกครับนตูนตูสู้ โอ้โหดูความโค้งงอครับ power lift ดีมากนะครับ งัดงืด อือหือ ไม่ต้องกลัวหักนะฮะดู โอ้โห ขึ้นยังครับมาแล้ว โอ้โหปลาดุกไซส์นี้นะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับสั่งซื้อมาได้เลยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะฮะ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาที่ช่องแชทได้นะครับส่วน ใครที่อยากรู้สเปคคร่าวๆนี่เลย คิว อาร์ Code ตรงนี้นะฮะ สแกนได้เลยไปดูสเปคของคันตัวนี้ และนี่คือคันชิงหลิว Blue monkey เดี๋ยวข้างหน้ามีคันตัวไหนหรือมีสินค้าตกปลาชนิดไหนมาแนะนำอีก ติดตามรับชมนะครับจากค่าย แบล๊คฟ๊อกซ์ วันนี้สวัสดีครับ ไป